ดีค่ะ พี่แพรอักษรจุฬาเจ้าของเพจ Facebook Great Chula Tutor สอนภาษาอังกฤษออนไลน์กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่แพรมาเฉลยต่อในภาษาอังกฤษ O-NET ม สาม นะคะ ที่หนูเพิ่งสอบไปเมื่อต้นปี สองห้าหกสี่ นั่นเองนะคะ วันนี้พี่แพรมาใน part ที่ สาม Writing นั่นเองนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก grammar แล้วก็ vocabulary นะคะ ทักทายกันก่อนเลยนะคะสำหรับน้องๆที่เข้ามาดูแพรเป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe กด notification ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนพี่แพรเข้ามาอัปโหลดวิดีโอนะคะ YouTube ก็จะเตือนเรา ติ๊งติ๊งไว้แพรมาแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ดูแพรอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ มีกำลังใจดีๆ ทั้งในคอมเมนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram หรือว่าในคอมเมนต์ YouTube นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยทั้งหน้าไมค์แล้วก็หลังไมค์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แพรทำต่อไปนะคะ วันนี้ก็นี่ไงมาต่อเลยนะคะ รีบมาต่อให้เลยนะคะ ก็ ใครอยากได้เอกสารนะคะ ดาวน์โหลดได้จากลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะพี่แพรแปะไว้ให้ทั้งใน description แล้วก็ใน top comment นะคะ อ่ะ โอเค ก็นะคะ เห็นมืดๆหน่อยพี่แพรเอออัดวิดีโอตอน กลางคืนนะคะ เออ ตอนกลางคืน ต้องรีบทำแล้ว เพราะว่าต้องมีหลายอย่างต้องทำมากเลยนะคะอ่า วันนี้นะจ๊ะ Writing พร้อมกันไหม พร้อมแล้วนะคะ หลายคนทำมาก่อนพี่แพรด้วย แล้วก็มาเฉลยพร้อมกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวอธิบายละเอียดให้นะคะ Writing มี สิบสอง ข้อนั่นเองนะคะ ก็คือ ข้อ ยี่สิบเก้า ถึงข้อ สามสิบสี่ นะคะ พารากราฟแรกอ่ะ อืม เอ่อ มันจะเป็นเกี่ยวกับการเขียนจดหมายนะคะ การเขียนจดหมายเหมือนกับแบบ เออ เขียนไปหาอีกคนนึงเล่าเรื่องความรู้สึกของตัวเองให้อีกคนนึงฟังนะคะ Dear Diary ขึ้นชื่อมา Dear Diary I want to show you that that not everything I share with you is absolutely tragic นะคะ ประโยคแรกเขาขึ้นมาแล้วว่า ฉันอยากจะให้เธอดูว่าไม่ใช่ทุกอย่างที่ฉันแชร์กับเธอเนี่ย มันเป็นเรื่องเศร้าโศกนะคะคำว่า tragic คำว่า tragic ก็เป็น adjective นะคะของคำว่า tragedy นั่นแหละนะคะ มันหมายถึงอะไร เศร้าโศกเสียใจเป็นเรื่องเศร้านะคะ มีความหมายในแง่ลบนะคะ ถ้า absurdly absurdly ก็คือมาขยาย tragic อีกทีหนึ่งเป็น adverb นะคะ มันหมายถึงแบบไร้สาระ คือฉันจะบอกเธอว่านะ I wanna show you ฉันอยากจะบอกเธอว่านะคะ ไม่ใช่ทุกอย่างที่ฉันแชร์แชร์กับเธอเนี่ย มันเป็นเรื่อง ไร้สาระเรื่องแบบแย่ๆเท่านั้นนะคะ แสดงว่าเรื่องที่เล่าต่อมามันต้องเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องบวกแน่เลยนะคะ อ่ะ Let me give you a จุดจุดจุด story for change นะคะอ่ะเพิ่งบอกว่าบวกหรือลบล่ะ โอ้ยบวกแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาเล่าเรื่องอะไรต่อมา นี่ไง เอ่อ one a m as I'm taking as I'm talking to you now and it's Christmas คือคริสต์มาสก็รู้แล้วว่าบวกแน่นอน ยี่สิบเก้า ไปกาเลยค่ะ ยี่สิบเก้า ค่ะ มี native talkative positive and negative เลือกได้เลย ข้อนี้ชัดๆเลยตอบ positive นะคะ ก็คือเรื่องในแง่บวก เอ่อ นั่นเองนะคะ พี่แพรไม่เลือก negative เพราะมันในแง่ลบ ส่วนคำว่า talkative พูดเก่ง <laughs> ไม่เกี่ยวกับการพูด คือมันเป็นเรื่องบวกหรือเรื่องลบเท่านั้นนะคะ ส่วนคำว่า native มันหมายถึงพื้นเมืองหรือว่าโดยกำเนิดนะคะ อย่างเช่นแบบ I am เอ่อ Thai native speaker ฉันเป็นคนพูดภาษาไทยโดยกำเนิดโดยพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ย เป็นภาษาแม่ประมาณเนี้ยนะคะ อ่ะเขาบอกเราว่า let me give you a positive story for a change. It It's uh one a m as I'm talking to you now คือตอนนี้กำลังแบบเออกำลังเขียนเลยนะคะ And it's Christmas. Oh, I had a จุดจุด turkey for dinner as usual and talk about good times เห็นไหมเขา confirm มาว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องดี มันเป็นเรื่องคริสต์มาส มันเป็นเรื่อง good time แล้วก็กิน turkey ด้วย กินไก่งวงด้วย ไก่งวงแบบไหน ไปดูข้อ สามสิบ ค่ะ เขาเรียงอะไรเนี่ย brown big rose rose big brown คือ คือดูเท่านี้ก็รู้แล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ word ordering นะคะ การเรียงคำนั่นเองนะคะ คือเขาให้คำว่า turkey มาใช่ไหม turkey คือพี่แพรขาประเทศตุรกีค่ะ <laughs> คือถ้ามันเป็นประเทศโอเค มันคือประเทศตุรกี แต่ตรงนี้คือ turkey ไก่งวงนะ ไก่งวงเป็นคำนามนะคะ อะไรมาขยายคำนามล่ะ adjective ทั้งหลาย สามคำนี้แหละนะคะ พี่แพรจะเรียงให้เราเลยละกันนะคะ การเรียงลำดับ adjective เพื่อมาขยายคำนาม turkey หรือว่าไก่งวงของเราเนี่ยนะคะ มันต้องเรียงยังไง เออ พี่แพรเอาอะไรขึ้นมาก่อนคะ เอาขนาดขึ้นมาก่อนค่ะลูก ขนาดค่ะ ไปด้วยสีค่ะ และก็ลักษณะจำไว้ อ่า ขนาดอะไร big เอ่อ สี brown and ลักษณะก็คือ roast เอ่อย่างนั่นเองนะคะ big brown roast turkey ก็คือไก่งวง ย่างสีน้ำตาลแล้วก็ใหญ่ด้วย เออ เบลอเลยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะจำไว้ word ordering การเรียงคำนั่นเองนะคะอ่ะโอเค ไปต่อเลย during that calm and warm time เห็นไหม เขาก็แบบ เฮ้ย ในช่วงคริสต์มาสเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ calm and um warm อบอุ่นนะ อยู่กับครอบครัวนะ I realized จุดจุดจุด being grateful for what I have being grateful for what I have มีความสุขกับสิ่งที่ฉันมี อันนี้คือ subject ค่ะลูก Is essential การมีความสุขกับสิ่งที่ฉันมีเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ดังนั้นสิ่งที่หายไปตรงเนี้ยแสดงถึงประโยคความซ้อน พี่แพรเคยบอกแล้วว่าประโยคความซ้อนเราต้องใช้ that ที่ซึ่งอันเก่งมาก I realize that เออ I realize that being grateful นะคะ ไปดูเลยค่ะ เห็นไหม being being นะคะ verb เติม ing สามารถเป็นคำนามได้นะคะ be เป็นอยู่คือ being คือการเป็นการมี อันนี้ก็คือ being grateful การมีความสุขกับสิ่งที่เรามีเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เราเรียกว่า gerund นะ verb เติม ing สามารถเป็นคำนามได้ อย่างเช่นคำว่า run คำว่า run เป็น verb หมายถึงวิ่ง พี่แพรขาการวิ่งมันไม่มีคำนาม หนูเติมเลยค่ะ run อะไร running การวิ่ง โอเคปะนะคะอ่ะ I realize that นะคะ ฉันก็ตระหนักว่าแบบการมีความสุขกับสิ่งที่ฉันมีมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ Maybe I had not been grateful enough when I was younger คือคนนี้บอกเลยว่าเออบางทีอะฉันอาจจะไม่มีความสุขพอในตอนที่ฉันเด็กนะคะ เออ เออ นะคะ for all I had กับสิ่งที่ฉันมีทุกอย่างทุกๆอย่าง my parents love always provide me จุดจุดจุด food and clothing คือความรักของพ่อกับแม่ จัดหาจุดๆให้ฉันก็คือแบบพวกอาหารเสื้อผ้า I have shelter ฉันมีเกราะกำบัง ขีดคำว่า shelter ค่ะ shelter เป็นคำนามนะคะ หมายถึงเกราะกำบังนะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงหลังคาก็ได้ เออ ก็คือบังแดดบังฝนอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่หายไปตรงนี้แพรจะบอกว่ามันคือ preposition preposition ที่ใช้กับ verb provide ด้วย การจัดหาอะไรให้ล่ะนะคะ ไปดูค่ะ มันมีคำว่า of มีคำว่า on in and with จำไว้ว่า provide ใช้ with เสมอนะคะ ไม่ว่าจะหาอะไรมาให้ก็ provide with provide me with food and clothing จัดหาอะไรให้ฉัน จัดหาอาหารและเครื่องนุ่งห่มนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้ไปดูกันต่อเลยว่า เฮ้ย แล้วไงต่อนะคะ เขาเล่าเรื่องตัวเองว่าจุดจุดจุด I am fourteen ตอนนี้ฉันอายุ สิบสี่ I realized tons of things I did I didn't know about before นะคะอ่ะ I realize อีกแล้วนะ อันนี้เป็นประโยค ความซ้อนเหมือนกันแต่เขาละคำว่า that ไว้นะคะ ก็คือจริงๆ I realized that tons of things I didn't know about before นั่นเองนะคะ เขาเล่าว่าตอนนี้ฉันอายุเท่าไหร่ ฉันอายุ สิบสี่ ค่ะ เออ ฉันอายุ สิบสี่ เอ้า อุ๊ย บอกแล้วว่า ก็ now อะสินะคะ now ตอนนี้ฉันอายุ สิบสี่ I know now อ่ะ เห็นไหม มี now มาบอกอีกรอบหนึ่ง I know now that yesterday is จุดจุดจุด today is a gift and tomorrow is a mystery นะคะ เขาบอกว่า เอ่อ เมื่อวานนี้เป็นจุดจุดจุด อ่ะ ต้องใส่ vocab แล้วแหละ วันนี้คือของขวัญ และพรุ่งนี้คือปริศนา คำว่า mystery นะคะ เป็นคำนามหมายถึงปริศนา เอ้า แล้วเมื่อวานจะเป็นอะไรล่ะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วอะค่ะ เออ สิ่งที่ผ่านมาแล้วเป็นอะไรล่ะคะ history biology geography or photography ข้อนี้ตอบอะไร ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งนะคะ history หมายถึงประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์คือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คือ past นั่นเองนะคะ อ่า biology คือวิชาชีววิทยานะคะ geography วิชาอะไรเนี่ย ภูมิศาสตร์นะคะ และก็เอ่อ photography คือถ่ายภาพอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ จริงๆอ่ะ ตรงนี้มันเป็น มันเป็นคำที่เขาพูดกัน พี่แพรก็ชอบพูดเหมือนกันนะว่าแบบ เอ่อ มันเกี่ยวกับ past present and future คือ yesterday มันคือ past นะ today คือ present นะคะ tomorrow ก็คือ future คือสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอนะคะ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ย อ่า yesterday is history นะคะ yesterday is history uh, tomorrow is mystery today is a gift คือของขวัญนะคะ that's why we call today is present เออ present ก็แปลว่า gift ไง โอเคปะนะคะ ก็คือของขวัญนั่นเอง คือทุกวันเนี้ย คือแบบวันนี้ปัจจุบันเนี้ยคือของขวัญที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นเราไม่ต้องแบบไปพะวงกับ history หรือว่า yesterday เราไม่ต้องไปพะวงกับ tomorrow or mystery คือมันผ่านมาแล้วแล้วมันยังมาไม่ถึง ดังนั้นเนี่ย ทุกวันนี้คือของขวัญแล้ว อยู่กับปัจจุบัน Oh my god น้ำตาไหลเลยนะคะ เออ อันนี้คือสิ่งที่แบบพูดบ่อยมาก เวลาที่แพรปลอบใจใครอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ อ่ะ ต่อไป เฮ้ย ทำไมพี่แพรมาแนวซึ้งอะตอนนี้ <laughs> เผอิญเป็นสิ่งที่แบบชอบพูดบ่อยเหมือนกันกับแบบ เออ เพื่อนๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาที่แบบ เออ เขามีเรื่องเศร้านะ พี่แพรก็จะชอบพูดนะคะ ก็คืออย่าไปกังวลกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว หรือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ทุกวันนี้สำคัญที่สุด เพราะมันคือของขวัญของเรา เออ เรายังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ ไปต่อเลยนะคะ paragraph สุดท้ายแล้วข้อ สามสิบห้า ถึงข้อ สี่สิบ เป็นเรื่องของ Spider-Man นะคะ Spider-Man you have seen the movie Spider-Man Far From Home and now and are now reviewing it. Review คือคือมารีวิวอะเออมาแบบเออมาวิเคราะห์วิจารณ์กันตอนหลังนะคะ เรื่องนี้เขาเล่าถึง Spider-Man Far From Home managed to surpass its predecessor อ่าเขาบอกมาแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเออเรื่อง Far From Home เนี่ย Part Far From Home อ่ะเขาเล่าถึงอะไรคะเขาเล่าถึงเรื่องที่มันเกินกว่าเออ Spider-Man ภาคก่อนอะจริงๆคำว่า predecessor P predecessor หมายถึงบรรพบุรุษนะคะ เขียนภาษาไทยเอาเองได้ปะนะคะ บรรพบุรุษอีกคำหนึ่งที่ภาษาอังกฤษชอบออกเหมือนกันนะคะ ก็คือคำว่า ancestor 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 นะคะ ancestor oh my god ไม่มีตัว s ตรงนี้ ancestor ancestor โอ้ย ancestor นะคะ คือบรรพบุรุษเหมือนกัน หรือคำว่า forerunner for อุ้ยปากกาเป็นอะไร forerunner นะคะ ก็คือคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนนั่นแหละนะคะ คนที่วิ่งมาก่อนก็คือบรรพบุรุษของเรานะเขาบอกว่า Spider-Man Far From Home มันเป็นเรื่องที่ต่อจากเอ่อบรรพบุรุษก็คือนะคะอ่ะเขาก็เล่าต่อว่า character development is key นะคะ คือการพัฒนาตัวละครเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญเป็น key ของเรื่องนี้เลยนะคะ and Tom Holland once again nails อ่ะ nails ตรงนี้เป็น verb นะคะ มันหมายถึงตอกอะค่ะ ถ้า nail เฉยๆ เป็นคำนามมันหมายถึงตะปูใช่ปะแต่ถ้ามันเป็น verb หมายถึงตอกลงไปอันนี้คือเขาตอกอะไรวะนะคะทอมฮอลแลนด์เขาตอกอะไร ตอกบทบาทของเขา as Peter Parker คือเขาเล่นอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งเป็น Peter Parker นะคะ จุดจุดจุด the predictable twist คำว่า twist คือการพลิกอ่ะ เออ การพลิกนะคะ ถ้ามันเป็นคำนาม twist เออ ถ้ามันเป็น verb twist มันจะหมายถึงบิดเกลียวใช่ปะแต่ตรงนี้มันหมายถึงคำมันเป็นคำนามมันหมายถึงแบบ การ การขมวดปม การพลิกล็อกของเรื่องที่มัน ที่มันทำนายได้คำว่า predictable นะคะ หมายถึงทำนายได้นะคะ มันมาจาก uh, predict predict เป็น verb หมายถึงทำนายนะคะอ่ะแสดงว่าตรงนี้อะไรหายไปคำเชื่อม จุดๆการพลิกล็อกที่มันทำนายได้เนี่ย หนังเขาได้พูดว่าอะไรอ่า the movie managed to make uh, Mysterio a very interesting villain นะ villain ก็คือตัวร้ายนะ ตัวร้าย something the M C U Marvel uh, Cinematic Universe จุดๆ on นะคะเอ่อการที่แบบ twist ที่มัน อะไรอะ ที่มันแบบว่า predict ได้อะที่มันที่มันเดาได้อะเออนะคะเรื่องนี้มัน เป็นตัวร้ายที่น่าสนใจข้อ สามสิบห้า ค่ะ ข้อ สามสิบห้า เราจะเติมอะไรลงไปดี In case of, in spite of, as as long as or because of เป็นพี่แพรตัด as long as ออกเลย as long as มันคือ สอง เหตุการณ์ที่ไปด้วยกันคือหมายถึงระยะเวลาที่พร้อมๆกัน ตัดออกค่ะ In case of ในกรณีที่ in spite of แม้ว่านะคะหรือว่า because of เพราะว่า ข้อนี้เนี่ยคือการ การพลิกล็อก อ่าการพลิกล็อกนะคะ จุดๆตัวร้ายนะคะบาง something in something จุดๆนะคะ เอ่อ เอ็ม ซี ยู จุด on นั่นเองนะคะ คือ คำเชื่อมในที่นี้มันไม่ใช่ในกรณีที่หรือว่าเพราะว่า เพราะมันไม่ใช่ มันไม่ใช่บอกผลลัพธ์อะไรทั้งสิ้นแต่มันคือ แม้ว่ามันคือขัดแย้งกันอะเออเขาบอกว่าแม้ว่า เรื่องมันจะเดาได้การการพลิกล็อกอะมันจะเดาได้นะคะ แต่เรื่องเนี้ยก็ยังพูดถึงตัวร้ายอยู่ดีใช่ไหมคือหนังฮีโร่อะใช่ปะหนังฮีโร่มันต้องพูดถึงตัวร้ายแล้วก็สไปเดอร์แมนก็ไปปราบตัวร้ายดิ อันนี้มันเป็นเรื่องที่เดาได้นะคะ แม้ว่าจะเป็นเรื่องที่เดาได้ก็คือมีตัวร้ายนั่นแหละ บางอย่างที่ เอ็ม ซี ยู ทำเนี่ยจุดๆ on ข้อ สามสิบหก ค่ะ มีคำว่า still improve, still had improved, is still improving or was still improving ไปดู verb ที่เขาใช้ค่ะ ไปดู verb ที่เขาใช้ของประโยคที่มันอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือ manage เติม s เป็น verb ช่องอะไร ช่องหนึ่งนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นปัจจุบัน เป็น present นะคะ เป็นเรื่องจริงอ่ะ เออ เป็นปัจจุบัน เป็นแบบ now อ่ะ ทุกวันนี้นะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาทำอยู่ก็คือ ไม่ใช่อดีตแน่นอนเนี่ย ตัดข้อสองกับข้อสี่ ตัดข้อสองกับข้อสามเอ้ย ข้อสองกับข้อสี่ออกเลยนะคะ เห็นไหมข้อสี่บ้านเนี่ย เออ มันเป็นอดีตนะคะ เหลือข้อหนึ่งกับข้อสามที่เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าพี่อาจจะบอกว่าถ้าสิ่งที่เขากำลังทำหรือกำลังพัฒนาต่อเนื่องเนี่ย มันคือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ณปัจจุบันนะคะ ก็คือเป็น present continuous is am are บวก verb เติม ing นะคะ แต่ถ้า still improve ตรงนี้มันเป็น verb ช่องหนึ่งซึ่งปัจจุบันแต่ไม่ได้กำลังกระทำอยู่เลย อันนี้คือเขากำลังสร้างหนังอยู่เลยกำลังพัฒนาหนังอยู่เลยนะคะ ดังนั้นข้อนี้เออข้อ สามสิบหก เนี่ย ตอบข้อ สาม นั่นเองนะคะ is still improving นะคะ is still improving เพราะเขาเน้นสิ่งที่เขากำลังกระทำอยู่เนี่ยนะคะอ่ะทีนี้เขาพูดถึง characters ต่อก็คือตัวละคร The characters are very interesting but แต่อะไร The movie is จุด for เอ้ย example of M C U formula being rely rely on order for it to be successful นะคะคำว่า formula คือสูตร สูตรสำเร็จนะคะ สูตรสำเร็จของหนังฮีโร่คือต้องมีตัวร้ายใช่ปะเออ นั่นเองนะคะ นี่เขาบอกว่าตัวละครอ่ะมันน่าสนใจนะ เนี่ย characters are very interesting แต่ว่าหนังมันจุดจุดจุด for เอ้ย example of M C U เออ formula being rely on ขึ้นอยู่กับ เอ่อ อะไรเนี่ย ก็ทำให้มันสำเร็จอะเออ and it won't be long until people get จุดจุด by it นะคะ ข้อ สามสิบเจ็ด เนี่ย ข้อ สามสิบอุ๊ยสามสิบเจ็ด มี each มี other the other and another คือคำว่า each คือแต่ละใช่ปะแต่ละอันนะคะ ส่วน other คืออีกนะคะ the other คืออีกหนึ่ง อีก อีกอันนึงอะ คือมันอีกเหมือนกันแต่ the other คือเน้นนะคะ other ไม่เน้น ส่วน another คืออื่นอื่นอีกยังไม่จบอะ อืม นะคะ เอาจะเอาอะไรล่ะเนี่ย เป็นวิธีตัด each ออกเลย เขาพูดถึง character แล้วก็ example นะคะ character and example นี่ไง เดี๋ยวพี่แพทเน้นให้เลยนะคะ character พูดไปแล้วใช่ปะตัวละครมันน่าสนใจ แต่หนังนั้นมันจุดจุดจุดตัวอย่างของ M ตัวอย่างของสูตรสำเร็จ M C U ที่เขาทำนะคะ คือเขาพูดถึงอื่นๆ เขาพูดถึงอื่นๆ เขาไม่ได้เน้นว่าสิ่งที่เหลืออยู่นะคะ ถ้าเด็กหลายคนเคยเรียนกับแพรนะ จะเคยเรียนคำว่า one คำว่า other คำว่า another นะคะ one คือหนึ่ง คือพูดถึงคำนามอันแรกอย่างเช่น เอ่อ เออ อย่างเช่น I have two pens ฉันมีปากกาสองด้าม อันนี้พี่แพรพูดถึง pens ใช่ไหม one is red อันแรกอันหนึ่งอะสีแดงนะคะ ถ้าเหลืออยู่อีกอันหนึ่งพี่แพรจะเรียกว่า the other is blue คือพี่แพรพูดถึงปากกาสองด้ามไงใช่ปะเออ อันแรกก็คือสีแดงไปแล้ว อันที่เหลืออยู่คือสีฟ้านะคะ แต่ถ้าพี่แพรพูดว่า I have three pens one is red other is blue another อื่นๆอีก โอ้ยไม่ พี่พี่แพรตัด the other เลย another ที่อื่นๆน่ะที่เหลืออยู่อ่ะยังไม่จบอ่ะนะคะ ก็คือ blue the other คือสิ่งที่เหลืออยู่ is green อะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้าอื่นๆอีกยังไม่จบอ่ะจะใช้ another นะคะ ดังนั้นเนี่ย ตัวอย่างอื่นๆของ formula เนี้ยใช้ another example นะคะ another example of M C U formula เขาพูดถึงสูตร สูตรของสูตรสำเร็จของของ E A หนังเนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับการประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้นะ It won't be long until people get จุดๆ by it นะคะ ยากนิดนึงนะ ยากนิดนึงอ่ะ ไปดูข้อ สามสิบแปด มี bore มี boring to bore and to be boring นะคะอ่ะ ไปดูก่อนว่าเขาใช้คำว่าอะไร verb get นะคะ get คือ get เป็น linking verb นะคะ เท่ากับ verb to be อ่ะ เออ นะคะ ในที่นี้คือ people are people are นะคะ are ถ้า people เป็นคนใช่ไหมนะคะ bore คือเบื่อ คนจะรู้สึกเบื่อหรือคนจะน่าเบื่อล่ะ คนจะรู้สึกเบื่อนั่นเองนะคะ ดังนั้นน่ะก็ต้องใช้เป็น verb to be บวก verb ช่อง สาม แสดงความรู้สึกนะคะ ก็คือข้อ หนึ่ง นั่นเองนะคะ ข้อ สามสิบเจ็ด ตอบข้อ หนึ่ง get bored get bored นะคะอ่ะพี่แพรขาหนูสงสัยค่ะทำไมคนถึงรู้สึกได้ เอ้าก็ verb แสดงความรู้สึก bore นะคะ ถ้า people นะคะ people are bored อย่างเงี้ยนะคะ คือคนรู้สึกเบื่อ แต่ถ้าเอ่อน่าเบื่อต้องเป็นสิ่งของหรือ movie อะไรเงี้ย movie น่าเบื่อ movie is boring จำไว้นะคะ verb to be บวก verb ช่อง สาม แสดงความรู้สึกคือคนที่รู้สึกได้นะคะ แต่ถ้า verb to be บวก verb ing คือสิ่งที่มันน่านะคะ น่าเบื่อ movie is boring นะคะ จะมา movie is bored ไม่ได้ คือหนังมันรู้สึกเบื่อไม่ได้ใช่ปะนะคะจำไว้ อ่ะ อันนี้เหมือนกัน people get bored by it คือก็ตราบเท่าที่คนจะแบบไม่ตราบเท่าที่คนจะไม่เบื่อมันอะเออ นะคะ from critical point of view นะคะจากความคิดเห็นที่วิเคราะห์วิจารณ์อะไรเงี้ย I can see จุดจุดจุด getting too used to the basic formula นะคะ get used to นะคะจำไว้เลยดาวไว้เลย หมายถึงคุ้นเคยหรือว่าคุ้นชินนะคะ อะไรล่ะ ฉันเห็นจุดๆรู้สึกคุ้นชินกับสูตรสำเร็จที่มันเบสิกอะเออ ของค่ายหนังนี้นะคะ ใครล่ะ ใครที่รู้สึกคุ้นเคยหรือคุ้นชินนะคะ มี reporters observers audience หรือว่า spectators นะคะ reporter ตัดออกเลยคนรายงานนะคะ observer คนสังเกตนะคะ เหลือเหลือ สาม กับ สี่ นี่แหละที่มันก็ใกล้เคียงกันอยู่นะคะ พี่แพรให้เราเลือกเลยละกัน vocab อ่ะ เลือกเลยค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ ข้อนี้ตอบข้อ สาม เก่งมากค่ะ audience audience หมายถึงผู้ชมผู้ฟังนะคะ หลายคนอาจจะแบบพี่แพรขา ผู้ชมผู้ฟังมันหมายถึงคนที่ฟังคอนเสิร์ตอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้มันหมายถึงผู้ชมที่ชมทางทีวี หรือว่าทางจอโทรทัศน์ก็ได้นะคะอ่ะเขียนลงไป ส่วนคำว่า spectators spectators หมายถึงผู้ชมที่ชมอยู่ในโรงละครนั้นณณเวลานั้นเลย ไม่ใช่ไม่ใช่มาชมย้อนหลังหรืออะไรอย่างนี้ได้นะคะ spectator คือผู้ชมที่แบบดูในโรงละครหรือว่าเออรัชดาลัยเธียเตอร์แบบโรงละครเวทีณณบัดตอนนั้นเลยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะทีนี้ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า overall คือแบบเหนือสิ่งอื่นใดเลยจ้ะ This is still a very entertaining movie เป็น movie ที่มันบันเทิงอ่ะ จุดจุดจุด a new M C U phase คำว่า phase ตรงนี้นะคะ หมายถึงระยะเวลา เป็น phase เป็นเป็นช่วงของเอ่อ M C U หรือว่าช่วงของค่ายหนังนี้นะคะอ่ะไปดูซิคะว่าเขาจะตอบว่าอะไรเนี่ย เออ เขาจะเรียงคำว่าอะไร อ๋อ that the scene set for that sets the scene for for the scene that sets หรือว่า for that scene set for นั่นเองนะคะ that คือที่ซึ่งอันดังนั้นมันเป็นประโยคความซ้อนแน่นอนนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมอันนี้เป็นประโยค subject บวก verb และก็บวก object มาแล้ว ดังนั้นตรงนี้เป็นประโยคความอะไร ความซ้อนขึ้นต้นด้วย that ที่ซึ่งอันนะคะ ที่ซึ่งอันและก็เป็น verb นะคะ ตรงนี้เป็นอะไร เป็น object นั่นเอง อ่ะ ไปดูค่ะเอ่อ movie ค่ะ movie เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ เป็นเอกพจน์ ดังนั้น verb ที่รับกับ movie ต้องเป็น verb verb เติม s นะคะ ไปดูค่ะ อะไรคะ that อะไร that set the scene for นั่นเอง ซึ่ง set scene นี้ขึ้นมาสำหรับระยะเวลาของระยะเวลาของเอ่อค่ายหนังนี้นะคะอ่ะเห็นไหม that sets sets เป็น verb รับกับประธานที่อยู่หน้า that นั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะได้หรือเปล่า สี่สิบ ข้อนี้แบบเชื่อว่าเด็กป สาม ที่เรียนกับพี่แพรนะ ตั้งแต่มต้นนะ คือทำได้แน่นอน เพราะมันไม่ยากเกินไปนะคะ หรือถ้าตอนนี้ใครอยากจะเตรียมตัวเนื้อหาเข้มข้นเพื่อขึ้นมปลายนะคะ เข้าไปดูคอร์สเอ่อมสาม Summer ได้เลยนะ เพราะว่าพี่แพรมีคอนเทนต์แล้วก็มีเตรียมข้อสอบขึ้นมปลายอยู่แล้วนะคะ คอร์สละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะคะ สมัครเรียนหรือสอบถามได้ที่เพจ Facebook Great Chula Tutor inbox ได้เลยพี่แพรตอบตลอดเวลานะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครั้งหน้า อาจจะมาเฉลยเอ่อมหกหรือไม่ก็พวก TOEIC TOEFL นะคะ วันนี้ไปก่อนเจอกันครั้งหน้า บ๊ายบาย